สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ เทศกาล ice wall ส่งท้ายปีนะครับ ก็บอกเลยว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบอกก่อนนะครับ วันนี้พี่บอมไม่ได้ stream เนาะขออภัยด้วยนะครับ ทั้งใน YouTube และใน Facebook นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีพี่ ปู่พี่เสียนะครับ ก็เลยต้องไปช่วยงานนะครับ ไม่เป็นไร แต่พี่บอมก็อัดคลิปให้ดูเหมือนเดิมนะใน YouTube นะครับ ก็อาจจะลงช้ากว่าคนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ฝากให้ทุกคนมาดูหน่อยนะ แต่กิจกรรมแจกเพชรผมก็แจกให้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็นี่เลยกิจกรรม ice wall นะครับ บอกเลยว่ายิง ice wall ให้ล้าวรอว้าวรับไอเทมทันที วันที่ 30 จนถึงวันที่ 5 มกรานะครับเดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่งนะครับ ก็ เป็น ice wall มีทั้งเก่าและใหม่นะครับ ให้เรายิง 1 นัด25เพชร10 นัด200เพชร ก็ถือโอเคนะ แล้วก็นี่ครับ สะสมครบ 777 point รับ ice wall ใหม่ไปเลยนี่ครับ อันนี้คือ ice wall ใหม่นะของรับรางวัลในกิจกรรมนะครับ ก็คือทั้งหมดเลยดูนะครับ มี skin ปืน มีซองกวางด้วยนะครับ แล้วก็ ice wall 2 4 6 7 7 ice wall ใน 7 ice wall เนี่ยมี point ให้แลก100 100 150 150 200 250 นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับก็ได้นะครับ นี่ ช่วงเวลากิจกรรมหรือว่าอยากอ่านเพิ่มเติมนะครับ ผมมีอยู่ 2,255 ถามว่าผมอยากได้ไหม ไม่ครับ <laughs> มีหมดแล้วนะครับ ยกเว้นแค่ตัวใหม่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ขอไม่สุ่มแล้วกันนะครับ แต่ถ้าให้สุ่มนะครับ เดี๋ยวทุกคนคอมเมนต์มาจะให้บอมยิงให้ดูไหม แต่ผมขอไม่ยิงนะ เอาไปซื้อกิจกรรม อันนี้ดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ซื้อก่อนนะครับ จับจองนะครับผม419 เพชร อันนี้อ่ะ449 449 419เอาชุดนี้แล้วกันนะซื้อนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เอาไปซื้อของพวกนี้ดีกว่านะครับ ใครที่แบบมีแล้วอ่ะไอวอลก็ไม่ต้องสุ่มเนาะผมขออนุญาตไม่สุ่มให้ดู แล้วก็วันนี้มีทอมสันใหม่เข้ามานะครับ ก็สวยเลยนะครับ นี่เลยนะฮะเห็นการเวลาดูตรงนี้นะครับ มีอะไรในการหมุนๆด้วยโคตรดีนะครับ มีลัคกี้อยู่ 6 มีใบฟรีอยู่ 19 นะครับ ก็ เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มให้เป็น 20 ก่อนนะครับ ก็มาซื้อในเนี้ยนะครับ เนี่ยจาก3ใบ144คุ้มหรือเปล่าครับก็คุ้มอยู่นะ แต่ต้องซื้อทั้ง 3 นะครับ อย่างนี้นะ 216ถ้าซื้อใบเดียวไม่คุ้มนะครับ เราซื้อไปทั้ง3เลยนี่216นี่นะครับแล้วก็มาจองสิทธิ์ขั้นสูงด้วย 1,000 ใช้ให้คุ้ม โอเค รับไประเบิดใช้ทันทีไปนะครับเหลือ600กว่าเรามาสุ่มนะฮะตรงนี้กิจกรรมใหม่เอาไป22มาเลยเปล่าครับ อุ้ยแสงขึ้นเมื่อกี้ มาเลยเปล่า มิงนี่ไงทุกคนมาเลย โอ้ ไม่ใช่นะครับระเบิดนะครับโอ้โห ทำให้ตกใจเฉยเลยนะครับโอ้โห ตกใจเฉยเลยนะครับ17ลัคกี้ไปครับ ไม่มาครับโอ้โหกดรัวๆไม่มาครับแต่ได้มาใช้อยู่นะ เดี๋ยวรับของฟรีก่อนครับ28ลัคกี้เอาไปสัก30ป่ะ30มาเปล่า ไม่มาครับ ไม่มาครับ ปั๊บไม่มาครับผมแต่เราได้มาให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ดูก่อนนะครับก็สวยอยู่นะ ใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ เนี่ยถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ ใช้ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับ ตัวละครที่ผมเอาไปเกียนนะครับเกียนคน <laughs> เกียนคนนะครับวูปล่านะครับ ตัวรวมแล้วสวยนะครับสวยเลยนะ โอเคนะครับผมสำหรับกิจกรรมสายฟรีวันนี้ก็มีนะ แค่เล่นให้ครบนะครับ90นาทีแต่ผมน่าจะไม่ได้เล่นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้แน่นอนนะครับแต่วันนี้คืออัปเดต iWall แล้วก็ อัปเดตกิจกรรมให้ทุกคนได้มาเห็นได้มาทราบกันก่อนเนาะขอโทษเรื่องที่มาช้าด้วยแล้วกันนะครับขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ผม มีประมาณนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tbom Channel ด้วยละกันนะครับหมุนอีกสักรอบ น้องหมีนะฮะหมุนอีกสักรอบ โอเคสวยนะครับ โอ้โหเกลือนะครับประมาณนั้นนะครับ ใช้เพชรคุ้มเลยได้มาก็ถือว่าโอเคนะได้มา2ชุดแล้วก็นี่กล่องเนาะแล้วก็แพ็กเกจ นี่ได้มา1 2 3 4 4ชุด นี่ อ้าวชุดนั้นเข้ากระเป๋าเลยเหรอโอเคนะครับประมาณนั้นนะครับตามนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกัน บ๊ายบาย
All because of you.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Can make me.